ยังบ่ได้จักเทื่อโอ้ยังบ่ทันได้จักเทื่อโอ้แสดงว่าหัวอันบ่ทันได้ติข้อยก็บ่ทันได้ดอกข้อยหัวแต่เก็บได้7เหรียญนี่ล่ะ7เหรียญกว่าๆนี่ล่ะ ก่อนตั้งแต่โดนๆพู้นข้อยเก็บได้6เหรียญบัดนี้ โทรศัพท์ข้อยพังข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อก็เลยเหรียญเลยบ่ทันได้ขึ้นหัวตั้งแต่มาเฮ็ดใหม่เหรียญก็เลยขึ้นซั้นเดะ พอมาเฮ็ดใหม่เหรียญก็ขึ้นก็ไคอยู่เป็นจั่งบุญเนาะ พอมาเฮ็ดใหม่แล้วเหรียญหัวแต่ขึ้นนี่ล่ะตั้งแต่กี้บ่ขึ้นดอก ขึ้น คือกันล่ะกับ YouTube บ่ต่างกันดอกขึ้นเทื่อละเซนเทื่อละนั่นเพราะว่าคลิปบ่ปัง คลิปตะมุตะมิพี่น้องบ่ปัง ก็ยังดีอยู่ ก็ยังผ่าน ผ่านมาก็ดีใจอยู่ แต่ว่าช่อง YouTube ได้หลายเที่ยแล้วล่ะ จั่งว่าว่าสิเอาเงินพี่มากมากินลองเบิ่งมันสิแซ่บคือกันกับเงินพี่ยูว่าซั่นเดะ อาจจะพยายามสิเฮ็ดอยู่ <laughs> มื้อหนึ่งเขาบอกว่าให้ลงคลิปหลายๆ <laughs> ผู้เขาเคยผ่านผู้ลางคน ได้เอาได้เอาว่าซั่น ผ่านจากอั่น ภาพนิ่งแหน่ภาพสอิหยังต่ออิหยัง story สตอเลอร์แหน่เนาะ ที่เขาเฮ็ดกัน ก็เลยว่าสิเฮ็ดคือเขาลองเบิ่งหั้นเดะ ก็สิได้เก็บเงินแหน่หั้นเนาะ คันผ่านสู่มื้อนี้ก็สิได้เงินเข้าสวดๆแหน่ซั้นดอก <laughs> สิได้เก็บเงินคืออึ่งแหน่หั้นเนาะ <laughs> เว้าปลอบใจเจ้าของ <laughs> ปลอบใจเจ้าของพี่น้องเอ้ยโอ้เสียผ้าจั่งแม่นหลายแรงแล้วพี่น้อง เทิงเสื้อเทิงผ้าห่มเทิงเสื้อผ้ากองอากลากอยู่หั้น เทิงผ้าห่มเทิงเสื้อผ้าไคอยู่อั่น ขยับขึ้นจักหน่อยก็สิได้แจกผ้าห่มเขาเจ้า ได้สร้างรายได้จาก YouTube อีกช่องนี้ก็แจกผ้าห่มคือเก่านะเพราะว่าตั้งใจแล้วว่าสิแจก ว่าสิแจกแต่สงกรานต์ปีกายก็บ่ได้แจกจนฮอดสงกรานต์ปีนี้จนจบยังบ่ทันได้แจกอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดช่องเดียวเขาเจ้าบ่มาหัวซาเฮ็ดอีกแล้ว เจ้าของก็จักว่าเป็นอิหยังดอกเกิดความโลภมากเลยบ่ได้เฮ็ดสองช่อง บ่แม่นสองติเป็นสี่พอดีล่ะอั่นช่อง YouTube ช่องเดียว โอ้ย ตั้งแต่งานบ้านก็หลายบ่แรงแล้วยังไปเพิ่มช่องมาอีกอยู่โอ้ยเฮ็ด ช่องใหญ่ๆเขาเจ้าก็เฮ็ดแค่ช่องสองช่องเขาเจ้าเฮ็ด เจ้าของเลยเฮ็ดฟาดไปหลายช่องหมู่บาดให้ <laughs> ผู้ลางคนเขาเจ้าเฮ็ดหลายช่อง เขาเจ้าก็ผ่านสู่ช่องสู่ช่องเด้ เขาเจ้าเฮ็ดน้อยๆ มื้อหนึ่งเขาเจ้าก็ผ่าน เฮ็ดแค่เดือนสองเดือนเขาเจ้าก็ผ่าน ของเจ้าของเฮ็ดมาเป็นปีก็ยังบ่ทันผ่าน ต้องเลิฟสาม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณสุชาติ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่นพ่อใหญ่อันนั้นบ่มอ คุณสุชาตินี่เนาะ ก็เดินก็เป็นหลงๆ ลืมๆ มันเลย เข้าไปเบิ่งคือกันก็เป็นพ่อใหญ่อัน สมพงษ์ให้ สมพงษ์ สมพงษ์ ผมกดไลค์ให้พี่เดือน แต่บ่ได้ลงเม้นครับ โอ้ บ่เป็นหยัง บ่หยังดอก สวัสดีค่ะ Hello my friend Lucy, thank you, you so much, welcome the my house Duangduean thank you, happy to happy <laughs> to you. เว้าผิด <laughs> สิเว้าภาษาอังกฤษเว้าผิด <laughs> อันแม่นบ่ได้ลงคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังดอก กดโลด กดไลค์ กดแชร์ข้อยโลด <laughs> ข้อยบ่ว่าดอก อันยามลงข้อยได้กดแชร์หลายๆ เป็นห่าลางหม่องเป็น 50 พุ้นน่ะ 50 เขาเจ้า 50 อันนั้นน่ะ <laughs> อิหยังเนี่ย <laughs> สู้ๆ ไป <laughs>